เลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
ตอนนี้เกิดปัญหาหลายๆอย่างหลังจากที่เจ้าตัวเล็กมาเปลี่ยนโลก คนอีสานที่มาอยู่กรุงเทพก็เริ่มที่จะทยอยกลับบ้าน บางคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานแล้วก็รับเงินเดือนได้เหมือนเดิม โรงงานอุตสาหกรรมพอมีผู้ติดเชื้อก็ต้องปิด ที่อยู่ได้ก็อาจจะมีส่วนของข้าราชการที่มีเงินเดือนประจำมาเนาะ แต่ว่า ถ้าปิดระยะยาวอย่างนี้อีกสักปีหนึ่ง ผู้ที่มีเงินเดือนก็จะเดือดร้อนและทั่วโลกตอนนี้เกิดปัญหาแล้วหลายประเทศคือ ปัญหาวิกฤตการอดอยากและหิวโหยครับ อันนี้เขียนไว้ใน ข้อตกลงของ ยู เอ็น ว่าเราจะไม่ทิ้ง ให้ ประเทศต่างๆที่เรารู้จักเนี่ยต้องอดอยากและหิวโหย นักเรียนครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวเราตอนนี้บางคนก็คิดว่าเราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้จ่ายตอนสิ้นเดือนส่งผ่อนรถผ่อนนู่นผ่อนนั่นผ่อนนี่จะไปทำงานอะไรแล้วจะได้ เงินมา แต่ทีนี้ ถ้าไม่เกิดวิกฤตเราจะมองไม่เห็นถึงปัญหาจริงๆวิกฤตนี้จะมาคัดเลือก บางสิ่งบางอย่างให้กับเราเราจะเก็บสิ่งใดไว้เราจะปล่อยสิ่งใดผ่าน สิ่งใดที่มันเป็นปลอมๆมันจะอยู่ไม่ได้ อะไรที่เป็นจริงมันอยู่ได้ในขณะนี้ ถ้า ก่อนหน้านี้ ถอยหลังกลับไปสามปีครูตั้มไม่ได้ไปเรียนรู้เรื่องศาสตร์พระราชาครูตั้มก็จะเคว้งคว้างในตอนนี้แล้วก็จะเกิดปัญหาว่าไม่มีงานทำแล้วก็ตกงาน จะมีงานอะไรที่ตอบสนองเราได้ในขณะนี้แล้วเรามีงานทำทุกวันและเรายืนได้ระยะยาว บางคนบอกว่ามาทำเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็ปลูกผักกินไม่ใช่ครับ โคกหนองนาไม่ได้สอนให้ปลูกผักกิน ศาสตร์พระราชาไม่ได้สอนให้เลี้ยงปลาอย่างเดียวครับแต่สอนให้เราอยู่ได้ทั้งวิถีชีวิตและอยู่ได้ระยะยาวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่กระเทือนกับการเมืองอยู่ได้ไหมได้ครับถ้าใช้ชีวิตแบบ ทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียงของครูเนี่ย ถ้าเกิดวิกฤตทางการเงินก็จะอยู่ได้นะครับเกิดวิกฤตทางสิ่งแวดล้อมก็จะอยู่ได้ เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจตอนนี้ก็จะอยู่ได้ครับเกิดวิกฤตทางสังคมก็จะอยู่ได้ไม่กระเทือนกับอะไรเลยถ้าเข้าใจวิถีชีวิตต่อไปนี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับรีบเดินไปที่ตู้เย็นหิวน้ำกระดกแก้วเสร็จปุ๊บกลับมานั่งต่อฟังณบัดเดี๋ยวนี้ เอาเลยครับอย่าเพิ่งถามตัวเองครับว่า จะทำอาชีพอะไรคนพอพอเห็นแปลงเกษตรบอกว่าปลูกอะไรแล้วราคาดีโอ้ควรเป็นอย่างยิ่งขอสักเสียงเถอะ ปลูกอะไรราคาดีอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ วิธีการคิดก็คือบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงบันไดเก้าขั้นบันไดเก้าขั้นนี้แปลงจากทฤษฎีการปฏิบัติต่างๆของพระเจ้าอยู่หัวแปลงมาเป็นวิธีการปฏิบัติครับ เก้าขั้นอย่างง่ายอันดับแรกขั้นที่หนึ่ง อย่าเพิ่งถามนะครับว่าทำอะไรแล้วจะได้เงินเยอะทำอะไรแล้วปลูกอะไรแล้วจะราคาดีขั้นที่หนึ่งทำให้พอกินสี่ขั้นอย่างนี้นะครับนักเรียนพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็น พอกินเนี่ยเราต้องไปคิดว่าตอนนี้เราอยู่กี่คนครับ บ้านคุณตั้มอยู่หกคนนะ หกคนในที่นี้มีเด็กกี่คนลูกชายอายุสี่ขวบนะครับก็เข้าย่างปีที่ห้าในปีนี้แต่งงานแล้วครับอย่าเสียใจนะครับ <laughs> ก็มีลูกหนึ่งคนนะครับแล้วก็ภรรยาก็หนึ่งคนนะฮะ ไม่ใช่ลูกหนึ่งภรรยาสี่ตอนนี้เป็นปมกันเยอะมากนักเรียน บ้านเรามีกี่คนลูกต้องไปดูนะครับบ้านคุณตั้มมีหกคนมีพ่อตาแม่ยายมีหลานหนึ่งภรรยาหนึ่งลูกหนึ่ง เด็กอายุเท่าไหร่เราต้องไปคิดทำอย่างไรให้พอกิน แล้วใช้ทุนน้อย หนึ่งในที่หนึ่ง เรื่องที่นักเรียนต้องทราบเกี่ยวกับโคกหนองนาหรือศาสตร์พระราชีพระราชาก็คือการบริหารแบบคนจนครับไม่ต้องใช้เงินทุนมากมายครูตั้มทำมาสองปี ใช้เงินทุนน้อยมากซื้อเครื่องสูบน้ำมาตัวหนึ่งสตาร์ทเครื่องติดไปไม่เกินห้าครั้งครับบริหารแบบคนจนและใช้เครื่องมือและใช้แรง ครับ ทำให้มีกินเนี่ยหกคนจะทำอย่างไรให้มีกินก่อนเอ๊ะเด็กเนี่ยควรจะกินอะไรถ้าเกิดวิกฤต เราควรจะเลี้ยงไก่ไหมและควรจะเลี้ยงกี่ตัวเลี้ยงสิบตัวใช้ค่าอาหารเท่าไหร่ตรงนี้ต้องคิดให้หมดนะครับต้องคิดให้หมดที่บ้านครูเลี้ยงวัวไว้วัวจะเลี้ยงกี่ตัวกับกำลังคนที่จะมีครูตั้มมีเด็กหนึ่งมีผู้ใหญ่อยู่ห้าคนเลี้ยงวัวกี่คนกี่ตัวแล้ว เราจะพอกำลังจะพอดีอย่างนี้ครับ เลี้ยงไก่ไหมจะเลี้ยงปลาจะเลี้ยงอย่างไรจะเลี้ยงให้อาหารหรือว่าจะเลี้ยงแบบใช้ทุนน้อย เก็บกินไปเรื่อยๆปลูกผักจะปลูกเป็นเรื่องเป็นราวไหมอันนี้ให้ไปคิดทำให้พอกินก่อน ทำให้พอกินยังไม่มีบางคนคิดจะเอาเงินหรือว่าจะคิดว่าจะทำแล้วเอาไปขาย จะกินยังไม่มีเลยครับแล้วอยากคิดไปขายนั่นมันข้ามขั้นตอนการขายคือขั้นที่แปด พอเรามีกินยกตัวอย่างคุณตั้มเนี่ยมีไก่ทั้งหมดสิบสามตัว ตัวเมียที่ออกไข่ได้ตอนนี้คุณตั้มมีเจ็ดตัวเจ็ดตัวนี้ไข่ วันละเจ็ดฟองนะครับถ้าไก่ไข่วันละหนึ่งฟองนะครับนักเรียนหนึ่งเดือนจะได้ไข่หนึ่งแผงคิดง่ายมากไก่ไข่ห้าฟองหนึ่งเดือนจะได้ห้าแผงครับตอนนี้คุณตั้งไข่เจ็ดตัวหนึ่งเดือนจะได้เจ็ดแผง เลี้ยงไก่สิบถึงสิบสอง สิบสามตัวจะใช้อาหารเดือนละสี่ร้อยสี่สิบบาท ฉะนั้น คุณตั้มแค่ขายไข่เล่นๆแผงละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทเดือนละสี่แผงพอที่เหลือเก็บไว้กินแล้วก็แจกจ่ายครับอันนี้ชิวๆไม่ต้องคิดถึงเรื่องค้าขายง่ายไหมครับ อันนี้ทำให้พอกิน แล้วเหลือค่อยว่ากัน นะครับทำให้พอใช้ อะไรที่พอพึ่งพาตัวเองได้ก็ทำใช้บ้างเถิดไม่ต้องซื้อทั้งหมดเดี๋ยวนี้ขี้ไม่ออกยังต้องซื้อเลยขออนุญาตพูดคำนี้นะเอาขี้ไคลออกจากหัวต้องซื้อนะครับเอาขี้ไคลออกจากตัวก็ต้องซื้อนะครับจะล้างขี้หัวออกก็ต้องซื้อ บางอย่างก็ทำใช้เองคุณตั้ม ทำของใช้เองบางอย่างถ่านไม่ต้องซื้อประหยัดเท่าไหร่อย่าคิดว่าเผาถ่านไม่ขายครับถ่านไม่ต้องซื้อประหยัดเท่าไหร่น้ำยาล้างจานไม่ต้องซื้อประหยัดเท่าไหร่ น้ำยาอาบอาบตัวสระผมไม่ต้องซื้อประหยัดเท่าไหร่แล้วครับของเหล่านี้บางอย่างซื้อได้ก็ซื้อทำได้ก็ทำพอกินพอใช้พออยู่และพอร่มเย็น ถามจริงๆบางคนมีที่สามสิบไร่มีที่สามร้อยไร่ปลูกสับปะรดอย่างเดียวขออนุญาตพาดพิงนะครับป่าสับปะรด ขออนุญาตพาดพิงเศรษฐีสับปะรดนิดหนึ่งนะฮะ สามร้อยไร่สับปะรดทั้งหมดเลยถึงวิกฤตมันร้อนมันร้อนไม่มีที่อยู่เลยนะครับร่มก็ไม่มีครับแต่ในพื้นที่ของเราควรจะแบ่งพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ร่มเย็นด้วย พอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นนะครับต่อไปครับพอผ่านสี่ขั้นนักเรียนค่อยไป ไปแจกจ่ายนะครับทำบุญทำทานก็คือขั้นที่ห้าและขั้นที่หก ขั้นที่เจ็ดเป็นหน้าที่ของแม่บ้านครับนักเรียนนักเรียนปลูกกล้วยน้ำว้าไว้อะ เวลากล้วยมาล้นตลาดหวีละสิบบาทยังไม่มีคนซื้อเลยครับแต่ถ้าเรามีแม่บ้านอยู่มีภรรยาอยู่ผู้หญิงชอบไหมครับเอากล้วยมาฉาบขายได้แพงไหมครับเอากล้วยมาอบน้ำผึ้งขายได้แพงไหมครับ แพงกว่าเดิมนะครับจากหวีละสิบบาทพอไปอบน้ำผึ้งแล้วพอไปฉาบแล้วเนี่ยหวีหนึ่งเนี่ยมันได้เกินยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทนะครับอันนี้เป็นการเก็บรักษาและแปรรูป อันนี้เป็นหน้าที่ของแม่บ้านฉะนั้นแล้วเมื่อเราลงมือเดินตามศาสตร์พระราชาแล้วเนี่ยทุกคนเลยครับจะเป็นวิถีเดียวกันในบ้านทั้งหมดและขายค่อยไปขั้นที่แปดเนาะขายค่อยไปขั้นที่แปด แล้วก็ ถ้าขายราคาไม่ดีค่อยไปตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นขั้นที่เก้านะครับเรียกว่าขายครับอันนี้ก็คือทฤษฎีบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงครับเข้าใจตามนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูถึงการปฏิบัติกันนะครับ เบรกนี้ขอบคุณครับ